สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Lucky Life นั่นเอง เกมนี้ก็จะเป็นเกมพาคุณลุงชีวิตแสนสั้นไปผจญภัยนะครับทุกคน เกมนี้ fokas ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่คนละแบบกันนะ แบบนี้มันก็จะมีแบบเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็มีแต่คุณลุงอ้วนเนี่ย เกมนี้ fokas ก็โหลดมาเล่นแล้วนะสองด่าน วันนี้ fokas ก็จะมาเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนเราเข้ามาในด่านที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยว fokas ก็จะสอนเล่นนะครับ เกมนี้แบบถ้าเราเดินมันจะมีปุ่มให้นะใช่ไหมนี่ เราก็เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลัง แต่ถ้าเราก็กระโดดเราก็เลื่อนไปข้างบนแบบนี้นะแต่ถ้าเราจะคลานก็นี่ นี่ เหมือนกับเกม Short Life เลยนี่นั้นเดินไปเลยพาคุณลุงไปเฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่มันเครื่องทุบนั่นแน่เลยว่าแล้วเข้าไปนี่ตายแน่ไปเลยไปเลยแล้วก็กระโดดเอาดาวชึบเย้โอเคในที่สุดก็ผ่านมาถึงด่านต่อไปเฮ้ยให้เราตรงนี้ให้เรากระโดดเหรอกระโดดดิกระโดดกระโดดเออกระโดดดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอ้าวเละเลยเอาอีกทีนึงกระโดดไปแล้วก็เอออะอะซ้ำอือหือกว่าจะผ่านต้องเริ่มเล่นใหม่อีกละโอเคทำไงดีล่ะทีนี้นั้นเดี๋ยวขอเล่นแบบมือโปรเลยอ้าวไม่ทันได้ไปเอาใหม่เอาใหม่ครั้งเอาใหม่เฮ้ยผ่านจนได้อุ้ยเกือบเกือบแล้วก็กระโดดเข้าเส้นชัยนี่ไปเลยภารกิจต่อไปได้ยินเสียงเสียงโอ้โหว่าแล้วว่าแล้วก้มต้องก้มต่ำแล้วก็ค่อยๆคลานโอ้โหแล้วดูข้างบนนี่ข้างบนมีใบเลื่อยด้วยเย่ผ่านไปภารกิจต่อไปครับทุกคนมีถังขยะด้วยขอดมหน่อยดิมีอะไรมั่งไม่มีอะไรนี่กระโดดข้ามเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหหวีเสนียดไปเลยไปเลยหวีนี่มันหวีใช่ไหมนะผ่านแล้วครับทุกคนไปภารกิจต่อไปเฮ้ยมันจะระเบิดไหมนะเฮ้ยถังสีแดงอย่าบ่นนะว่าระเบิดไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ระเบิดทุกคนมันไม่ระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้มแล้วล้มนะล้มนะขึ้นก่อนขึ้นก่อนลุกลุกโอ้โหแล้วดูข้างหน้าดิจะไปได้ไหมเนี่ยเออเออเออไปไปแล้วไปเลยไปไปไปไม่ต้องไม่ต้องเอาแล้วดาวไม่ต้องเอาแล้วไปเลยไม่ต้องเอาแล้วอือหือไปเลย เฮ้ยภารกิจเฮ้ยอะไร เฮ้ยโอ้โหระเบิดนี่ เข้าไปแล้วก็ไปเลยไปไปไป โอ้โหนี่ฉันเคยเจอมาแล้วทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยมีผลไม้ด้วยเอาไปกินเลยยำนี่แล้วเข้าเส้นชัย <coughs> เกมนี้ก็ง่ายมากเลยครับทุกคน เส้นชัยก็อยู่ใกล้นะครับกับดักก็ไม่ค่อยโอ้โหรถปลดล็อกด่านใหม่เฮ้ยมีฮีโร่ตัวใหม่เหรอ โอ้โหเป็นคุณลุงด้วย ไปภารกิจ นี่ โอ้โหเจอระเบิดเลยครับโอ้โหอึ๊บโอ้โหผ่านมาได้วังวุดวิดโอ้โหและนี่คืออะไรนะธนูแน่เลยนี่ว่าแล้วธนู แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เอาแอปเปิลไปกินย่อมนี่ <coughs> ผ่านภารกิจแล้วครับทุกคน ไอ้นี้ปืนใหญ่นี่ต้องก้มอย่าคิดว่าฉันจะหลงกล นี่ฉันเคยเจอมาแล้ว นี่ก็ผ่านเข้าเส้นชัยเลย ง่ายมากเลยโอ้โหและนี่จะเอาได้ไหมเนี่ย ชึบไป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 อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อ่ะ เอาเอาตายเลยโอ้โหเลยเมื่อกี้เราดูนั่น ไปไปอืดโอ้โหเกือบ เกือบเกือบไปครับทุกคน นี่ผ่านจนได้ โอ้โหคุณลุงเรานี่เท่จริงๆเฮ้ยอะไร เฮ้ยเราบอกว่าหยุดคืออะไรโอ้โห โอเคครับทุกคนนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยก้มต่ำเหรอโอ้ไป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 อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นโอ้โหขาขาดเลยเฮ้ย ทำไมดี ไปไปไปเลยไปไปอ่ะไปไปสิไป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 เลยไปไปไปโอ้โหไปเลยอ้าว อ้าว หัวหลุดเลย โอ้ยเนี่ยแกเดี๋ยวฉันจะผ่านไปได้เราต้องหยุดตรงนี้ นี่แล้วก็ไป เย้ โอ้โหคุณลุงหัวล้านเรา โอเค แต่ <coughs> นี่คืออะไรนะเฮ้ยมันจะทุบเราไหมอะ เฮ้ยอ๋อหรือว่าให้เราขึ้นไปตรงนี้นะครับทุกคนแล้วมันจะตีเราไป ดีลอยเลย เฮ้ยแล้วมีดาวอีกดาวหนึ่งอะ เอาได้ไหมอะไม่ได้นะ นี่คลานเลยเข้าเส้นชัยนี่ โอเคครับทุกคน เฮ้ยเขาบอกว่าให้ stop โอ้โหเดี๋ยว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 เอออ้าว ตาย ยอดแล้วนี่คืออะไร เออ อ้าว อีกแล้ว อ้าว อ้าวอ้าว ทำไมจึงเป็นแบบนี้ อ้าว เราควรพอหรือไปต่อดี ต้องฉันต้องเอาชนะให้ได้ อึอะอะอ้าว เอาโอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับทุกคน นี่ฉันต้องไม่แพ้ ไปไปไปอู้กระโดดกระโดดอีกกระโดดอีกกระโดดโอ้ดาวแล้วก็ไปเลย เรียบร้อยครับทุกคน นี่ได้โอ้โหปลดล็อกด่านใหม่ เฮ้ยมีฮีโร่เหรออะไรอ่ะ โอ้ไม่ได้สิอ่ะอยากได้อ่ะ โอเคครับทุกคนสำหรับใช้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ fokas และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆของ fokas และเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย